สวัสดีครับ Shock Shop Thailand มาแล้วครับ ทุกคนฮะวันนี้เอา Edifice นะฮะมาให้ดูนะครับตัว EFV 150CL-2A นะฮะซึ่งรหัส 150CL เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 สีนะก็จะมีสีดำนะฮะตัวนั้นก็จะเป็นสายสีดำเนาะเป็นสายหนังสีดำแล้วก็หน้าปัดสีดำนะฮะแล้วก็ CL-2 ก็คือตัวนี้ตัวที่ผมกำลังจะรีวิวเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะซึ่งสายเนี่ยออกจะสีน้ำเงินสีกรมท่าหน่อยนะฮะมีความสวยงามคลาสสิกดีไซน์ดีรู้สึกว่า มีความคลาสสิกร่วมสมัยสุดๆเลยนะฮะแล้วก็มันดูแล้วเรียบง่ายหรูหราลงตัวผมบอกเลยเหมาะกับการที่เราอยากจะซื้อของขวัญให้คุณพ่ออยากจะซื้อของขวัญให้ผู้ใหญ่หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เอาไว้ใส่เองชอบนาฬิกาสายหนังแล้วก็เป็นแฟนคลับของ Edifice อยู่แล้วเนี่ยด้วยรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยผมว่าตัดสินใจซื้อเรือนนี้ได้ไม่ยากนะฮะเดี๋ยวไปดูรอบๆกันก่อน จะเห็นได้ชัดว่ามันมีความสวยงามคลาสสิกจริงๆฮะด้วยดีไซน์ด้วย ดีไซน์ที่มันดูแล้วมันย้อนยุคหน่อยๆแต่ว่าก็ยังมีความร่วมสมัยมีความเท่อยู่มีความหรูหราใส่เข้าไปผ่านสีสัน pink gold ของตัวเรือนเนี่ยนะฮะแล้วก็การเลือกคู่สีตั้งแต่ตัวสายหน้าปัดนะฮะ marker ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า detail รายละเอียดต่างๆของเขาเนี่ย ผมว่าผมชอบมากๆนะฮะถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาสายหนังแต่แบบได้ดูก็รู้สึกว่าโอ้โหมันสวยจริงๆเรือนนี้ดูหรูหราเทียบกับราคาแบบ 3-4 พันบาทเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่เป็นแบบนี้โลโก้ Edifice นะฮะชัดเจนด้านล่างเขียนว่า Casio นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเลื่อนลงมาสักหน่อยหนึ่งตรงนี้จะเขียนว่า Water Resist นะฮะกันน้ำ100 เมตรมีช่องบอกวันที่มาให้นะครับแล้วก็ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นสแตนเลสนะฮะสี pink gold นะฮะสายเนี่ยจะเป็นสีกรมท่านะฮะมีความออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆนะฮะสวยงามสีเฉดนี้เนี่ยมันมีความหรูอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวเฉดนี้สีน้ำเงินเฉดนี้คือเฉดนี้ฮะมันจะมีความสวย ความหรูหราลงตัวมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครข้อมือเล็กนะครับก็สามารถที่จะเจาะรูเพิ่มได้เลยนะครับเจาะรูเนี่ยผมแนะนำนิดนึงฮะอย่าพยายามไปทำเอง นะฮะเสียเงินนิดหน่อยครับให้ช่างเขาใช้เครื่องมือใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะ กับชิ้นงานนั้นๆเจาะลงไปดีกว่านะฮะเราอย่าไปทำเองดีกว่าบางทีพอเราเจาะปุ๊บตัวด้ายตัวอะไรต่างๆที่เขาทำเอาไว้เนี่ยมันจะ หลุดออกมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นใช้เครื่องมือนิดนึงฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะครับผมแนะนำว่าให้ช่างทำดีกว่านะฮะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยเป็นแบบนี้ ข้อดีของสายหนังคือมันสวยคลาสสิกเนาะแต่ข้อเสียคือแน่นอนนะฮะกลิ่นแล้วก็รอยพับต่างๆพอใช้งานไปสักพักนะครับแต่ว่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสายหนังนะฮะนอกจากความสวยคลาสสิกแล้วก็คือ มันราคาไม่แพง มันหาซื้อง่าย ราคาไม่แพงหาซื้อง่ายถึงแม้ว่าเอ้ยมันจะมีกลิ่นมันอาจจะไม่ทนเท่าสแตนเลสนะฮะแต่ว่าเฮ้ยเราชอบอะแต่ทำยังไงถึงจะหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้จริงๆหลีกเลี่ยงยากแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไปซื้อสายเส้นใหม่มาเปลี่ยนซึ่งมันไม่ได้ราคาสูงสายหนังเนี่ยนะครับ นี่นะฮะตรง buckle เข็มขัดต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสี pink gold เช่นเดียวกันสวยงามครับด้านหลังเป็นสแตนเลสสีเงินมีโลโก้ของ Edifice นะฮะ Casio ชัดเจนนี่สวยงามมากๆลักษณะของตัว เกลียวจะเป็นแบบขันเกลียวนะฮะไม่ได้ใช้น็อตเนาะ จะเป็นแบบขันเกลียวเข้าไปข้างในนะครับสวยงามโอ้สวยจริง Edifice นะฮะโอ้สวยเลย โอ้ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะฮะ โอ้โห สายเนี่ยเป็นสายหนังนะฮะเป็นสายหนังมีความทนทานสูงนะฮะ นี่นะฮะตัวเรือนเม็ดมะยมนะฮะเป็นสี pink gold นะฮะโอ้สวยสุดๆสวยสุดๆนะฮะโอ้โห หน้าปัดเนี่ยจะออกสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆมีความเล่นแสงนิดๆนะฮะเหตุผลเพราะว่าเขาใส่ texture เขาอะมันจะเป็นเส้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 นเป็นริ้วลงมาเพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้เวลาที่มันโดนแสงเนี่ยมันก็จะดูเป็นริ้วสวยงามนะครับดูสิสวยมากนะฮะโอ้โหสวยจริงๆเหมาะกับการเป็นของขวัญมากๆเลยอะนะฮะหน้าปัดนะครับอยู่ที่ 42.6 มิลลิเมตรนะครับรวมขอบเลยนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกัน เป็นมิลลิเมตรนะวัดจากจุดที่ใหญ่ที่สุด นี่เห็นไหม 41.5 มิลลิเมตรนะครับ 41.6 42.6 ถ้ารวมเม็ดมะยมนะฮะแล้วก็น้ำหนักนะครับแน่นอนว่าไม่หนักมากแน่นอนรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 53 กรัมเท่านั้นวัสดุส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นสี pink gold แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสแตนเลสอย่างที่บอกนะครับแล้วก็สายตัวนี้มันไม่ได้เป็นสายหนังแท้นะแต่เป็นสายหนังนะครับมันคือหมายถึงมันไม่ได้เป็นสายหนังวัวไม่ได้เป็นสายหนังแกะอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นสายหนังสังเคราะห์ประมาณนั้นนะครับกันน้ำลึก100 เมตรเหมือนกับ Edifice ทั่วๆไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาอนาล็อก พอนาฬิกาที่มันใช้เข็มอย่างเดียวมันไม่ได้มีดิจิตอลหรือไม่ได้มีฟังก์ชันการทำงานที่มันเยอะๆมากๆเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะอยู่ได้นานนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ3ปีด้วยกันกระจกนะครับเป็น mineral glass นะฮะฝาหลังใช้เป็นสกรูขันแบบตัวล็อกเวลาที่เราไปเปลี่ยนที่ร้านเราจะเห็นว่ามันต้องใช้เครื่องมือพิเศษนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวเรือนสี pink gold ที่เห็นตรงนี้เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีไอออนเคลือบสี pink gold เข้าไปนะครับซึ่งมีความสวยงามจริงๆสวยแบบสีมันคล้ายๆทองแดงแต่เป็น pink gold เนาะนะฮะแล้วก็ความยาวสูงสุดของสายที่สามารถใส่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ 21.5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นข้อมือใหญ่กว่านี้ก็ใส่ลำบากละใส่ไม่ได้ละจนเล็กสุดเนี่ยสามารถเจาะได้ถึง 14.5 เซนติเมตรก็อยู่ใน range ที่แบบว่า ผู้ชายใส่ได้เกือบจะทุกคนน่ะอย่างนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะฮะก็คือเขาต้องการที่จะเน้นความหรูหราความลงตัวความคลาสสิกเขาจะเน้นไปที่เข็มนะฮะสังเกตว่าเข็มนาทีเข็มวินาทีแม้กระทั่งเข็มชั่วโมงเองจะมีความใหญ่มากๆเพื่อให้รับกับ marker ที่แบบเป็นสี pink gold เหมือนกันนะดูดิ คือหน้าปัดไซส์นี้เนี่ยต้องบอกตรงมันไม่ได้ใหญ่มากนะคือมันเป็นไซส์ปกติของข้อมือผู้ชายเลยแต่เพียงแต่ว่า เขาต้องการเน้นให้มันแบบให้มันดูใหญ่ให้มันดูสวยงามอ่ะเน้นคลาสสิกอ่ะเขาก็เลยเน้นเข็มเข้ามาแล้วก็ตรงปลายเข็มเนี่ยมีพรายน้ำนิดนึงนะฮะมีพรายน้ำนิดนึงแล้วก็มีช่องบอกวันที่มาให้ตรงนี้นะครับสวยดีนะผมว่ามีความสวยมากๆชอบริ้วของ texture หน้าปัดเขามากเลยดูดิ มองบางมุมก็เป็นสีน้ำเงินบางมุมก็เป็นสีออกม่วงๆอมน้ำเงินนะครับการทำงานของเม็ดมะยมเนี่ยวิธีการทำงานดึงออก2จังหวะถ้าดึงจนสุดนะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นการเซตเข็มเซต เวลาตามปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราดึงแค่ครึ่งเดียวนะฮะจิกเล็บลงไปแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาฟังเสียงนะฮะ จะเป็นการตั้งวันที่ สวยจริงพวกคุณเอ๋ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูพรายน้ำนะครับหน่อยๆว่ามันจะประมาณไหน ห้องมันไม่ได้มืดนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากเดี๋ยวใช้ตัว ไฟฉายช่วยแล้วกัน นี่จะเป็นพรายน้ำที่ปลายเข็มนะครับห้องไม่ได้มืดมากนะผมไม่รู้จะไปหาที่มืดตรงไหนถ่ายลองดู นี่ ก็มีที่ปลายเข็มนาทีนะฮะแล้วก็เข็มชั่วโมงนะครับก็ผมลองใช้แล้วแหละในเวลากลางคืนเนี่ยมันก็ไม่ได้สว่างมากแต่ก็โอเคแหละใช้งานได้นะครับ10นาที20นาทีว่ากันไป นะฮะสวยจริงๆนะฮะเข็มสวยมากโดดเด่นสุดๆดูสิแล้วก็ความบางของนาฬิกานะฮะแน่นอนว่าถ้าเขาจะดีไซน์นาฬิกาประมาณนี้เนี่ยจะทำให้มันหนาๆมันก็ไม่ได้เพราะมันก็คงจะไม่เข้ากันมันก็จะออกเป็นสไตล์สปอร์ตจ๋าไปอีกเราเวลาเขาดีไซน์นาฬิกาเขาก็จะพยายามดีไซน์ให้ไม่เกิน2สไตล์ในเรือนเดียวกันนึกออกไหมเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายที่จะเลือกนาฬิกาเรือนนั้นไปใส่ด้วยนะครับดูสิเวลามันวางบนโต๊ะนะปั๊บ สวยนะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูว่าขึ้นข้อแล้วหน้าตาเขาจะเป็นประมาณไหนนะฮะ ข้อมือผม 16.5 เซนติเมตรนะครับใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะฮะพอดีแน่นอนเพราะว่า 16.5 เซนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมันจะกลางๆค่อนไปทางเล็กหน่อยๆนะฮะอยู่ไซส์ประมาณนี้ใส่แล้วก็ดูดีใส่แล้วมีความเบาสบายมากๆนะครับคือข้อดีของสายหนังมันใส่สบายเนาะมันใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่รำคาญนะฮะดูดิ ใส่แล้วเย็นๆนะฮะต้องระวังเรื่องของการโดนความชื้นโดนน้ำโดนโลชั่นสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาจะค่อนข้าง sensitive เนาะสายหนังเนี่ย โอ้โหโคตรสวยเลยคุณผู้ชมดูดิ อย่างดี โอ้โห ดูเม็ดมะยมนะ สีหน้าปัดต่างๆเนาะ คู่สีดีมากๆ เสียดายไม่มีสีดำ ถ้ามีสีดำจะได้เทียบให้ดูชัดๆ เผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจเลือกสีอยู่นะฮะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Edifice EFV 150CL-2 สำหรับใครที่อยากได้สนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สามารถสั่งซื้อตามช่องทางที่สะดวกได้เลย หรือว่าแอดไลน์มาคุยกับแอดมินให้โอนตังก็ได้ หรือว่าบัตรเครดิตหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดทุกช่องทางเลยนะครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกันถ้าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะ Shock Shop Thailand นะครับ วันนี้ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นต้องขออภัยด้วย อยากให้รีวิวรุ่นไหนคอมเมนต์ใต้คลิปที่เจอได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Shock Shop Thailand ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้แค่นี้ฮะ สวัสดีครับ